โยสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับมาอยู่กับเกมเศรษฐี Metaverse 2นะครับเฮ้ยเกมเศรษฐี2 Metaverse นะครับผม จะเรียกยังไงก็ได้เนาะโอเคครับอยู่ช่อง albinoz ครับผมวันนี้เราจะมาต่อกันเลยครับ ที่ rank อันที่2นะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกว่า rank หรือเปล่านะเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้ศึกษามากเท่าไหร่ ไปกันเลย น่าจะไปสัก 2-3 ตานะครับผม กะจะชนะ 3-0 เลยไหม3 แมตช์ มา เขาเรียกได้12เราเอาอะไรไปชนะไม่ได้หรอก
ฉันได้เล่นคนที่สอง สาม
โอเค มาเราจะยืดเขาหน่อยเราจะเล่น12เลยครับ
ตาฉันแล้ว Double 12เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อันนี้ก็แล้วกัน ไป
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ผมต้องการอันนี้ครับ ไป
ตาฉันแล้ว
ไม่มี double แล้วเนาะ โอ้โหตรงนี้ผมเอา7ดีกว่ามาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้คู่
7 8
ไปนะครับมาถึงเอาการ์ดเลยเว้ย ได้อะไรวะอ่านไม่ทัน มันน่าจะให้เรากดกากบาทเองเนาะเวลาขึ้นอะไรมาอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
5เหรอ3อ่ะ เราไปซื้อ3ก่อนก็ได้คุมโซนนี้ครับ
3 Double 2
โอเค ถ้าเราได้ตรงนี้อีกสวยเลยอ่ะเดินยากเลยทีเนี้ย
3
แต่ก่อนอื่นต้องเอาแรงม้าก่อน
ตาฉันแล้ว
5 6เหรอ อ่ะใช่ ดักไว้ก่อนเลย
ตาฉันแล้ว
ไป
Double 6
ลองอีกครั้งอะไร เดี๋ยวนะ ไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ได้ในขณะนี้ อีกสักครู่กรุณาตรวจสอบใหม่อีกครั้ง เอ๊ะผมไอ้นี่แล้วนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ยังดีนะมันเล่นให้เราอยู่
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแต่ผมเช็คอินเทอร์เน็ตแล้วนะดาวน์โหลด500เอ้ยดาวน์โหลด900อัพโหลด800เอ้ยอัพโหลด600 8 9อ่ะไปซื้อดีไหม10 11มันได้แค่นี้เลยไป
9ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
เหลืออยู่ 4M นะครับอาจจะเสียเปรียบนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้เมือง
Double 12
อันนี้ผมเอาเด็กแบบสุ่มออโต้มาเลยนะไม่ได้กดเอง
สุดยอด
โอเค
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
เรากลับมารวยแล้วครับ
5
ต่อไปผมจะเล่น 2-4 ดีไหมเอา 2-4
ตาฉันแล้ว
ขอใช้การ์ดหน่อย อ๋อ
ตาฉันแล้ว
สุ่มดีกว่า
Double 4ตาฉันแล้ว
โอเค อาหารสาแพงขึ้นนะครับ เราไปสร้างแรงมาร์กเลย
Double 2สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
กดต่อครับ ได้เงิน1เท่าโอ้โหโคตรน้อยเลยแม่เจ้า แต่ 3M ว่ะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ double ไม่เป็นไรครับ
3
ไม่ double ว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เสียใจเสียใจ อาจจะ double 2 double 4ป่ะ
7สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ทีนี้แหละเขาเจ็บ ถ้าเขาจะมาแย่งซื้อก็ลำบากครับ7 ถึง 9เหรอ ไปไหมไปดิรออะไรล่ะ
8
ขอโทษผมมีฮอครับ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
มานี่สิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่กลัวไม่กลัวมากูมี3 เมือง
11
ขออีกแค่เมืองเดียว
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยแต่เขา
ตาฉันแล้ว
ไม่ใช่เขาจะชนะนะเว้ย5 6 11ไป11ก่อนก็แล้วกัน
11
ไม่ให้เขาได้ซื้ออย่างฉับ อย่างสบายใจแน่นอน
6สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
4 5 ไปช้อปปิ้งหน่อยครับ
5 เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เอ้ยไม่ได้อ่ะโอ้เสียดายว่ะซื้อนี้ก็ได้วะ เซ็งเลย มันได้ครั้งเดียวเหรอ
5
แพ้แล้วมั้งเนี่ย ยัง
ตาฉันแล้ว
10 ถึง 12 8 9อ่ะเฮ้ย ไปดิ ชนะเลยปะเนี่ย
9
ได้เต็มแถว หรือมัน5 ถึง 7 1 2 3 4 5เอามาซื้อแถวนี้หน่อย
4
เขาจะเอาอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
ชนะเลยปะเนี่ยโอ้โห เรามาดีกว่าแท้ๆนะครับโดนไปแล้ว 1-0 เฮ้ยตึงจังเลย มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกมมีแพ้มีชนะไปต่อเนื่องเลยครับท่าน โหแต่ไปได้สวยนะตามเมื่อกี้ได้แถวหนึ่งเต็มๆเลย ขออันกลางโอเคได้เดินก่อนครับ
เย้ได้เล่นคนแรก
8
เล่นเลย
มาถึงขอ double ก่อนเลยแล้วก็ตาได้10 ถึง12นะ
ตาฉันแล้ว Double 12 เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ขออันนี้เลยอันสุดท้าย
ตาฉันแล้ว
ขอ double ต่อครับ double
Double 12 เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
เอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
มาดีเหมือนกันนะเอาจริงๆ
5
ขอเป็นเลขคี่ก่อนก็แล้วกันครับ เดี๋ยวจะติดคุกเอา โอเค มันจะเดินมาเหยียบไหมนะ ไม่คุ้มเลย
Double 12
เฮ้ยเขาเอาว่ะ ไม่แต่เทพีสันติภาพเรายังไงก็ไม่โดนซื้อแน่นอน เขาจะเอาตรงไหน โอ้โหมันแสบว่ะ
8
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
นายไม่ธรรมดาแล้วแบบนี้
3
นายไม่ธรรมดาแล้ว
5
ไอ้ติดคุกก็ดีไงบางทีเราเข้ารถไฟไม่ได้เราก็สามารถเข้าไปคุกได้นะ
ตาฉันแล้ว
พูดถึง เอาการ์ดมาหน่อย ระดับ1ดาว
ตาฉันแล้ว
2 ไป double
Double 2ตาฉันแล้ว
เหมือนจะไม่ดีนะทุกคนแต่มันดีนะ ผมบอกเลย แบบ2เนี่ย ขออีกสักดอก
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ไปไหนดี
กระโดด 2 เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
<laughs> อันนี้ก็แล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
ไป เอาชัวร์ก่อนครับ เอาชัวร์ก่อน recharge เหรอ มันคืออะไรวะ
7 Yes
ไม่เป็นไร
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วตาฉันแล้ว
3เท่า เป็นเท่าไหร่วะ อุ้ย 9M
ตาฉันแล้ว
โอเคเลยนะ 10 ไม่เอา 5 มานี่ 6 รถไฟ ขอเสี่ยงดวงก็แล้วกันครับ ไป 5
5เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
โอเค จริงๆผมน่าเอาอันนี้นะ แต่แค่อยากก่อกวนเขาหน่อย
6
2 3 4 5
ตาฉันแล้ว
4เหรอ 10 ถึง 12เหรอ ไปไหนวะ เอาหน่อย เอาหน่อย ไป
Double 12
รถไฟ โอเคอยู่ โอเคอยู่
เที่ยวทางรถไฟ เลือกบล็อกที่
มา
ประเภทที่จะใช้เลย
ต้องการได้เลย
อันนี้ก็แล้วกันครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาแรงมาร์กตัดเขาก่อน <laughs> ยังไม่ได้คู่สักที
7
เนี่ยเขาก็มาตัดเราเหมือนกันเห็นไหม
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
แล้วเราก็2ถึง4ขอให้ได้2 2 โอ้โห
3
อีกนิดเดียว ไม่ได้อะไรเลย จบ
11
ไปยังไงเขามาสร้าง
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
7ลงนี่เหรอ6เอา6ก็แล้วกันครับ เฮ้ยแต่10ก็สวยนะพูดถึง
10
ตังเรามีเยอะอยู่ด้วยไม่เป็นไร
ไม่นะ
2M ซื้อ 4M อ่ะเสียไป 6M ครับได้อยู่
ซื้อต่อสำเร็จ 9
ดูดิ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อเขาสร้างแลนด์มาร์กไว้
ตาฉันแล้ว
7ลงนู่น6เอา6ก่อนครับ
Double 6
เหมือนเราไปเล่นให้เราร้อนรนมาซื้อที่เรานะพูดถึง
ตาฉันแล้ว
ลุ้นไปก่อนลุ้นไปก่อน
ตาฉันแล้ว Double 2
นี่ต่อไป5 ถึง7 นะครับ
ตาฉันแล้ว
ขออย่า6ขออย่า6แค่นั้นเลย
5
โอเค มาเรานำไปแล้ว1คู่ครับ อะไรอีกอ่ะ
11 Yes
โอเคไม่เป็นไร
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วแล้ว
เรามาซื้อคืนได้อยู่เสมอครับ เดี๋ยวนะ8 9อ่ะถ้า9ไปดูหน่อย
9
เดี๋ยวเรามาวนมานี่
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลยได้เลย
เลือกบล็อกที่ต้องการ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัดเขาไว้ก่อน
7
ปล้นเหรอ โอเคได้ไปล้านหนึ่งโอเคล้านสี่
ตาฉันแล้ว
8ใช่ไหม7 11ไป11 11ไปซื้ออันนั้นก่อน
11สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยคือ ลูกเต๋าแบบเนี้ยมันจะเสียอย่างหนึ่ง ยากที่เขาจะเดินมาเหยียบกันอะ แบบเราสร้างแรงมาร์กไว้มันก็ยากครับที่มันจะเดินมาเหยียบกันได้อะ นอกจากแบบคุณจะซวยเหลือแค่ลูกเต๋าตานั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วไหนจะมีการ์ดสุ่มเดินหรืออะไรอีกแล้วแต่จะเอามาใช้เลยแต่ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมากนะเนี่ยผมจัดสุ่มแบบนี้เลย เนี่ยให้มันเซตอัตโนมัติ ป่ะตาสุดท้ายครับ ขอแบบ victory ก่อนนอนนะ ชนะก่อนนอน มาทอยกัน ผมเรียกอันกลาง 3 แม่เจ้า 9 โอเค
ได้เล่นคนที่สอง
ไปเลยไปเลย 7 ถึง 9
8
8เราจะตามไปซื้อดีไหม
ตาฉันแล้ว
<laughs> เราไป 9 ก็แล้วกัน
9
ใกล้ๆกัน เสียดายไม่มี 12 ตาแรก
11ตาฉันแล้ว
7 ถึง 12 นะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เราเสี่ยงไป 8
8
เสียดายมันไม่ออก double อะไร
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลยสร้างแลนด์มาร์ค
อัพ โอเค อย่างน้อยได้อัปเกรด แลนด์มาร์ค
9ตาฉันแล้ว
5 6 7 7ไม่คุ้มครับเราไป 5 ก่อน
5
ค่อยๆไป
Double 12
โอ้ เกินไปนะเนี่ย อาจจะวนได้เลยนะเนี่ย เร็วเลยครับเจ๊
3
เขาได้แรงมาร์กว่า
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
7 ถึง 12 ผมขอไป 12 ก็แล้วกันนะ
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เฮ้ยมันจะได้ double ป่ะ
กระโดด 12
ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ผมลืมเลย มันควรต้องวิ่งตัด โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
7ตาฉันแล้ว
3ไหม7 ถึง 9เหรอ แต่มันจะติดแรงม้าก็สิ ไม่เป็นไร
3
ไป 3 ก่อน
5
ใครออกไปจาก Discord ผมปิดไมค์ Discord เพื่อนไว้นะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าจะเล่นเกมอะไรกันต่อ
ตาฉันแล้ว
ขอเบอร์การ์ดหน่อยครับ
ตาฉันแล้ว
4 นะครับ 4 มันออก double อยู่แล้วครับ โอ้ไม่ใช่
4
มี 3 กับ 1 อีก ได้ปล้น ได้ปล้น เอามาเลย 2.5M
กระโดด8
ใกล้จะแพ้แล้วเหรอ
ตาฉันแล้ว
7 8 7 8โอเค
9
อ่ะถึง9อ่ะ
ไม่นะ
มองผิดมองผิด
ซื้อต่อสำเร็จ
ไป ผมเสียดายมากเลยไอ้ที่กด12ไปอ่ะแต่มันก็ได้คู่อยู่แหละ
10
ก่อนอื่นเราต้องไปตัดแถวนี้เขาก่อนตัดคู่ได้สักคู่หนึ่งก็ดีครับ
ตาฉันแล้ว
มีไหมไม่มีด้วยอะเด9โอ้10ไปก็ได้มา10
10เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
อันนี้ก็แล้วกัน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
จริงๆแบบนี้เขาจะไม่มาซื้อเราหรอกเราควรจะไปกดอันนี้หรือว่าอันนี้นะอันนี้ความคิดผม
Double 2
แพ้แล้วล่ะ ไม่ไหวว่ะทุกคนว่ะผมไม่ไหวจริงว่ะผมต้องอีกตาหนึ่งว่ะ <laughs> โอเค เกมสุดท้ายต้องชนะเซ เหมือนเดิมครับผมกดอันกลางเหมือนเดิมถ้าไม่โดนแย่งนะปั๊บกดก่อนเลยกดก่อนเลย5มา1เอ้ย7โอ้โห
ซื้อบ้านเริ่มคนที่2
อีกแล้วอ่ะก็ได้200,000เศร้าเว้ยเศร้าเว้ย
Double 2 5
3 4 2 ถึง 4ก็แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
อย่างน้อยมันจะมีโอกาสหน่อย
4
ไม่ได้ดับเบิล โอ้โห
6
แล้วการลูกเต๋าอย่างเน่าเลย เพราะว่ารอบหน้าผมต้องจัดเด็กการ์ดตัวช่วยมาละ7
ตาฉันแล้ว
ถึง 9เหรอ10 ถึง 12เหรอ เราไป7 ถึง 9ก่อน
9
แล้วก็ไปซื้อเขา
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
เสียไปเยอะเลยทีนี้ แต่ตังค์ยังมีเยอะอยู่
7
4ใช่ไหม2 3 4 2 3 4 5ไม่ไหวว่ะ
ตาฉันแล้ว 11เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
อันนี้ก็แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
Double 2ผมก็อยากจะบอกว่าผมก็มี double นะ
9สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
มา
Double 2ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
เสียตังค์ยับยับครับ
ตาฉันแล้ว
4ไป
4
เอ้ย <laughs> ลืมดู เวเดยกดการ์ดทันปะวะ
9เลือกวิธีหนีจากเกาะร้างดูสิ
แย่จังตานี้
Double 8
แล้วเมืองโดนสาปอะไรด้วยน่ะ
ตาฉันแล้ว
ขอการ์ดหน่อยซิเพื่อน
ตาฉันแล้ว
2เหรอ 2ใช่ไหม เหลือ 5M ไม่น่าพอครับ ไป
5
ดีไม่ออก6 <laughs> ใช้การ์ดเดียวกันเลยเว้ย เรา double 2มาซื้อตรงนี้ได้นะ
3 Yes
เอาตังคืนมา
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาซื้อนี้อีกไหมมาซื้อนี้อีก
ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว
แล้วก็ไปแรงมาร์กตรงนั้นหน่อย
5
ลุงนี้ผมกดจอดฮอไว้ดีกว่าไอตอนที่มันตกติดเกาะโคตรเซ็งเลย
สร้างแลนด์มาร์ค 8
ลืมดูไงประเด็น
ตาฉันแล้ว
ใส่เวลฝังใจ กด
ตาฉันแล้ว
10 ถึง 12ไหมหรือว่า7 7ก็ได้นะ9ก็ไม่ดี10 11 12เอ้ย ลุ้นหน่อยก็แล้วกัน
Double 12
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ไปกวนเขาหน่อยไหมที่8ตังเราได้ปะวะ ตังเราได้ปะวะกดดูได้ปะ 5M ไม่น่าไหวครับ ไป7ก็แล้วกัน
7สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคอย่างน้อยหยุดยั้งไว้คู่หนึ่ง
5
2คู่เหรอ งั้นเราก็ต้อง เอานี้ให้ได้8ใช่เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
6 6ใช่ไหม เลยว่ะ มันเลยว่ะ2เท่าได้เท่าไหร่ 6M
ตาฉันแล้ว
ต่อไป8ใช่ป่ะ จริงๆมันน่าไป 9ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Double 8 ตาฉันแล้ว
ลด 50% นะครับ เราไป10ไหมหรือว่า11ถึง12ไปหน่อยขอ11
Double 12
12นะ โอเคได้การนางฟ้านะครับ เก็บไว้
ตาฉันแล้ว เก็บการ์ด
7 8 9 10เอา10หน่อยติดเกาะไม่เป็นไร
10
โอเค
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ซื้อ
ซื้อต่อสำเร็จ
โอเค ได้นอนสักทีเว้ย เอา โอเคครับวันนี้ก็สนุกกันประมาณนี้นะครับหรือผมสนุกคนเดียววะเฮ้ยปลดอันที่3แล้วว่า เรามาเล่นกัน ปลดอันที่4แล้วด้วยเหอะ ไม่เอาผมจะเอาอันที่2ให้เต็มก่อนเราค่อยว่ากันแต่มันต้องเล่นเยอะหน่อยแต่ผมไม่ค่อยเล่นเยอะกลัวเบื่อ กลัวมันจะไม่ได้เล่นเกมอื่นโอเคครับวันนี้เราก็พอแค่นี้ครับประมาณ4ตาเนาะชนะ2แพ้2นะครับผม ก็ถือว่าไม่แพ้เว้ยเสมอ แต่ที่สำคัญคือได้ชนะก่อนปิดเกมชนะก่อนนอนนะครับ โอเควันนี้เราพอแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับฝันดีครับทุกคนบ๊ายบาย